ใครหลายคนในที่นี้อาจคิดว่าเครื่องยนต์ดีเซลเป็นแค่ขุมพลังของพวกรถยนต์ รถบรรทุก หรือยานพาหนะอื่นๆ แต่ความจริงแล้วเครื่องยนต์ดีเซลมีอะไรมากกว่านั้น และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วย หรืออาจมองข้ามไป โดยคลิปนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเครื่องยนต์ดีเซล ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ ประโยชน์การใช้งาน ไปจนถึงเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ดีเซล โดยเครื่องยนต์ดีเซลนั้นได้ชื่อมาจากผู้คิดค้นนั่นก็คือรูดอล์ฟ ดีเซล เป็นวิศวกรชาวเยอรมันที่ต้องการการออกแบบเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพกว่าระบบไอน้ำในยุคก่อน โดยเขาได้จดสิทธิบัตรเครื่องยนต์ดีเซลในปี หนึ่งแปดเก้าสอง โดยหลักการที่สำคัญในการทำงานก็คือการใช้ความร้อนมาอัดอากาศเพื่อจุดระเบิดน้ำมัน และสร้างแรงตีกลับไปส่งไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้ตามต้องการ แล้วเครื่องยนต์ดีเซลต่างกับเครื่องยนต์เบนซินอย่างไรล่ะ โดยเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์เบนซินต่างก็เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในเหมือนกัน แต่หลักการทำงานนั้นต่างกันอย่างชัดเจน ในขณะที่เบนซินใช้การผสมอากาศเข้ากับเชื้อเพลิง แล้วใช้หัวเทียนในการจุดระเบิด แต่ดีเซลใช้การอัดอากาศให้เกิดความร้อน แล้วค่อยฉีดน้ำมันเข้าไปทำให้เกิดการจุดระเบิด นี่คือสาเหตุว่าทำไมเครื่องยนต์ดีเซลถึงมีแรงบิดที่สูงกว่า ประหยัดน้ำมันกว่า และเหมาะกับการใช้งานหนักๆ แล้วเครื่องยนต์ดีเซลก็ยังมีเสียงและจังหวะอันเป็นเอกลักษณ์ด้วย โดยเครื่องมันจะไม่เงียบเหมือนเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งในสิ่งที่หลายคนสังเกตได้ง่ายก็คือเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลจะมีความดังและการกระหึ่มมากกว่าเครื่องยนต์เบนซิน โดยเสียงนี้เองเกิดจากแรงกระแทกของการจุดระเบิดแบบฉับพลัน เพราะเชื้อเพลิงถูกฉีดเข้าไปในอากาศที่ร้อนจัด และกำลังบีบอัดที่สูงมากๆ ทำให้การระเบิดเกิดขึ้นในทันที ไม่ค่อยมีความราบเรียบเหมือนอย่างเครื่องยนต์เบนซิน อีกทั้งการจุดระเบิดเป็นการจุดระเบิดก่อนถึงศูนย์ตายบน ก็คือมันเกิดการจุดระเบิดหลังที่แท่งพิสตันตั้งตรงแล้ว ทำให้แท่งพิสตันภายในกระบอกสูบเนี่ยเกิดการกระแทก และก็มีเสียงการกระแทกดังกล่าวเกิดขึ้นด้วย บวกกับโครงสร้างของเครื่องที่มีความแข็งแรงกว่า ทำให้เกิดการสะท้อนของเสียงที่ชัดเจน และเครื่องยนต์ดีเซลที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันก็คือ
Wärtsilä.
อาร์ ที Flex เก้าหกสี่ ซึ่งก็อ่านไม่ค่อยเป็นเหมือนกันเพราะว่าเป็นค่ายเครื่องยนต์จากฟินแลนด์ ซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดแสน นิวตันเมตร และมีน้ำหนักมากกว่า สองพันสามร้อย ตัน ประกอบไปด้วย สิบสี่ สูบ ซึ่งถูกใช้ในเรือบรรทุกสินค้า Emma Maersk ซึ่งก็ถูกผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันหก และ และปัจจุบันก็ยังคงครองแชมป์เครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่เลย แต่ใดๆก็ตาม หลายคนก็คงรู้ว่าเครื่องบินปกติใช้น้ำมันเครื่องบิน แต่ในปัจจุบันเครื่องบินเล็กบางรุ่น อย่างเช่น ยู เอ วี Unmanned Aerial Vehicle หรือโดรนสอดแนม หรือเครื่องบินฝึกหัดบางประเภท ก็เริ่มหันมาใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเบากันละ เพราะว่าประหยัดเชื้อเพลิง และยังสามารถใช้เชื้อเพลิงการบินแบบเดียวกับที่เครื่องบินพาณิชย์ใช้ได้ด้วย ซึ่งปกติเครื่องบินพาณิชย์ที่เราเห็นก็จะใช้ เทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปนี่แหละ แต่ว่าเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นแบบน้ำมันเครื่องบิน ก็คือ jet fuel เพราะว่าเชื้อเพลิงแบบนี้มีจุดแข็งที่ต่ำ เนื่องจากอุณหภูมิบนฟ้าค่อนข้างต่ำมาก เชื้อเพลิงธรรมดาอย่างดีเซลสามารถแข็งตัวได้ง่าย แถมยัง low viscosity นั่นก็คือมันไม่มีความหนืด มีการไหลได้ดีและยังเผาไหม้ได้ดีอีกด้วย จึงสามารถสร้างกำลังได้มากกว่าเชื้อเพลิงแบบอื่นๆ โดยเฉพาะการเร่งเครื่องก่อนที่เครื่องบินจะ take off แล้วเครื่องยนต์ดีเซลยังจำเป็นในโลกอนาคตหรือไม่ แม้หลายคนจะรู้ว่าเรากำลังจะเข้าสู่ยุคของพลังงานสะอาดและยานยนต์ไฟฟ้า แต่ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์ดีเซลจะยังมีบทบาทสำคัญในหลายๆอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องตัดหญ้า เลื่อยยนต์ รถบรรทุก รถไฟ เครื่องจักรกลหนัก เรือเดินสมุทร หรือแม้แต่เครื่องปั่นไฟ ที่เอาไว้ใช้ในพื้นที่ห่างไกล เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลนั้นยังเป็นหัวใจสำคัญในการขนส่ง ทั้งเชื้อเพลิง วัสดุ หรือสิ่งของต่างๆ ไปยังจุดที่พลังงานสะอาดไม่สามารถเข้าถึง และยังเป็นหัวใจสำคัญมากๆ สำหรับพวกระบบ backup ต่างๆ หรือเรียกบ้านๆว่าเครื่องปั่นไฟ ที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายในจุดที่เราอาจมองข้ามอย่างเช่น ตามห้างสรรพสินค้าอาคารขนาดใหญ่ โดยเราอาจมองข้ามส่วนเล็กๆของตึกที่อาจดูเป็นท่อระบายอากาศบางอย่าง แต่แท้จริงแล้วในนั้นอาจจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปดีเซล ที่เอาไว้ใช้เพื่อปั่นไฟในยามฉุกเฉิน เนื่องจากตัวเครื่องยนต์ต้องการอากาศปริมาณมาก และต้องมีระบบท่อไอเสียออกมา จึงทำให้บริเวณดังกล่าวของตึกมีลักษณะคล้ายระบบระบายอากาศมากกว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หรือตาม Data Center ก็ยังมีการ backup ระบบทั้งหมด หรือระบบไฟฟ้าฉุกเฉินด้วยการใช้เครื่องปั่นไฟที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปดีเซล และมากไปกว่านั้นเครื่องยนต์ดีเซลเองก็ไม่ได้ว่าจะทำหน้าที่ส่งกำลังขับเคลื่อนโดยตรงไปขับพวกยานพาหนะอย่างเดียว แต่ระบบขับเคลื่อนหลายอย่างใช้เครื่องยนต์ดีเซลเอาไว้เพื่อปั่นไฟเท่านั้น และค่อยส่งกำลังไฟไปขับเคลื่อนระบบอีกที เช่น รถยนต์ไฮบริด รถไฟที่เป็นหัวรถจักรอย่างเช่นดีเซลไฟฟ้าที่การรถไฟก็ใช้อยู่เนี่ยแหละ โดยมันจะใช้เครื่องดีเซลเป็นเพียงเครื่องปั่นไฟ แล้วค่อยส่งกำลังไฟเนี้ยไปสู่มอเตอร์เพื่อขับเคลื่อนล้ออีกที หรือเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ ก็ไม่ได้หมุนใบพัดเรือด้วยกำลังจากเครื่องยนต์ แต่ใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่หลายๆตัวเนี่ยปั่นไฟเพื่อใช้ในระบบทุกอย่างของเรือ ตั้งแต่ระบบไฟฟ้า และก็จ่ายให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่หมุนใบพัดอีกที หรือบางคนอาจเคยเห็นมีมของคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าค่าย Tesla ที่ฝรั่งทำกัน ด้วยการพกเครื่องปั่นไฟที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลติดไปกับรถด้วย เพื่อที่จะไว้ชาร์จไฟในเวลาที่ไม่มีตู้ชาร์จหรือไม่มีแท่นชาร์จ เพราะการข้ามรัฐในแต่ละทีของที่อเมริกาเนี่ยค่อนข้างห่างไกลมาก ดังนั้นจึงไม่มีจุดชาร์จเพียงพอสำหรับคนที่ใช้รถยนต์ค่าย Tesla เขาก็เลยพกเครื่องปั่นไฟที่ใช้เชื้อเพลิงดีเซลติดไปกับรถซะเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าเทคโนโลยีนี้จะดูเก่าไม่รู้จะพัฒนาอะไรแล้ว แต่ค่ายรถหลายๆค่ายก็สามารถพัฒนาในส่วนของการเพิ่มกำลัง การประหยัดเชื้อเพลิง รวมไปถึงจังหวะการเร่งที่ราบรื่น เช่นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ๆ ก็อาจจะมีการใช้เทคโนโลยี Common Rail หรือ Turbocharger เพื่อทำให้เสียงเบาลงและปล่อยควันน้อยลง อย่างยานยนต์บางคัน เช่นรถหรูหลายๆคันในยุโรปก็ยังนิยมใช้เครื่องยนต์ดีเซล เพราะมีความแรงและการประหยัดมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ความสนใจของนักพัฒนาก็เริ่มไปสนใจพวกรถยนต์ไฮบริดกันซะมากกว่า ทำให้เครื่องยนต์ดีเซลในปัจจุบันเริ่มพัฒนาช้าลงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดังนั้นเครื่องยนต์ดีเซลอาจเป็นเทคโนโลยีเก่าดูธรรมดา เป็นสิ่งที่ถูกคิดค้นมานานแล้ว แต่ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาให้เข้ากับยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความทนทาน พลังที่มากขึ้น ประหยัดน้ำมันอันเหนือชั้น และมันก็ยังคงเป็นขุมพลังที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้ที่หลายคนอาจมองข้าม และนี่ก็คือเรื่องน่ารู้ของเครื่องยนต์ดีเซลที่มีมากกว่าที่ทุกคนคิด และสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครอยากติดตามเกร็ดความรู้อื่นๆทางด้านวิศวกรรมอะไร ก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ